คำด่าคนอื่นด้วยคำสกปรก ระวังเปรตสิกินขี้ ในสมัยพุทธกาล คนหนึ่งมีจิตศรัทธาสร้างวัดขึ้นมาวัดหนึ่ง แล้วก็มอบถวายให้พระที่ตนนับถือเป็นเจ้าอาวาส อยู่มามื้อหนึ่ง มีพระผู้มีศีลกลุ่มหนึ่ง ออกธุดงค์ผ่านมา แล้วก็ขอเข้าพักที่วัดแห่งนั้นชั่วคราว บรรดาชาวบ้าน เมื่อได้ยินข่าว ว่ามีพระต่างถิ่นธุดงค์มาพักอยู่วัด ต่างคนก็พากันเอิ้นชักชวนกัน มาถวายอาหารแล้วก็เครื่องไทยทาน ไปถวายพระที่มาใหม่กันอย่างมากมาย ทางเจ้าอาวาสเห็นแบบนั้น แล้วก็ย้านชาวบ้าน หันไปนับถือพระธุดงค์ เมื่อเป็นแบบนั้น ลาภสักการะของตนก็จะหดหาย แล้วก็เพิ่นเข้าไปหา เจ้าภาพผู้สร้างวัด แล้วก็ไปใส่ร้ายพระธุดงค์ต่างๆว่าเมื่อวานนี้ อาตมาได้ยินพวกพระที่ธุดงค์อ่ะ เพิ่นนินทาต่างๆสารพัด เมื่อผู้สร้างวัดได้ยินแล้วกระสูนแห้งเลือดขึ้นหน้า ได้ไปที่วัดไปด่าพระธุดงค์พวกท่านนี่ กินข้าวของคนอื่นแล้ว กลับมานินทาว่าร้าย พวกท่านนี่บ่สมควรสิกินข้าว ไปกินขี้ดีกว่า ว่าแล้วก็ขับรถไล่พระเหล่านั้นออกจากวัดไปทันที นี่แหละครับหลังจากนั้นด้วยผลแห่งกรรมนั้น ส่งผลให้คนสร้างวัดแล้วก็เจ้าอาวาส ตายไปเป็นเปรต อาศัยในหลุมส้วมเดียวกันในวัดนั้น โดยเปรตคนที่สร้างวัดนั้นน่ะ เป็นเปรตอยู่ด้านบน ส่วนเปรตเจ้าอาวาสอยู่ด้านล่าง เมื่อมีคนมาไทยหรือว่าขี่นั่นเอง เปรตทั้งสองก็อ้าปากรับกินอย่างอร็ดอร่อย จากนั้นก็ทายออกให้เปรตเจ้าอาวาสที่อยู่ด้านล่างกิน นี่ก็คือคำเว้าของคน คือคำที่สกปรก บ่พิจารณาไตร่ตรองให้ดี บ่แม่นว่า เห็นเพิ่นเว้าจั่งใดก็สิเอาตามเพิ่น ต้องศึกษาข้อมูล ต้องวิเคราะห์พิจารณาให้ดีก่อน สิว่าคนอื่น นี่ล่ะครับ คือการใส่ปาก แต่ว่าคำที่เว้านั้นเป็นคำสกปรก จึงต้องรับผลกรรมโดยการกินของสกปรกเช่นกัน คนเฮาการสิเว้าหยังหรือว่าเฮ็ดอิหยังต่างๆ ต้องคิดไตร่ตรองให้ดีก่อน บ่แม่นว่าเว้าแล้ว กลับมาแก้ทีหลัง มันบ่แม่น เมื่อกรรมนั้นมันได้เกิดแล้ว มันก็ต้องรับผลของกรรมนั้น เพราะฉะนั้น การดูถูกดูหมิ่น พระอริยสงฆ์ หรือผู้มีศีลมีธรรมก็ดี อย่าสับไปเว้า อย่าไปประมาทหรือปรามาสเพิ่น เห็นภายนอกก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ภายในจิตใจเพิ่นอาจสิสูงส่งก็ได้ นี่คือข้อคิดข้อธรรม ให้เฮานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน อย่าประมาทกับสิ่งใดๆทั้งสิ้น